สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ 16 มกราคม 2564 นะครับวันครูนะครับวันนี้ #ม็อบ16 มกรา เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถือว่าเป็น #ม็อบ16 มกรา แฮชแท็กแรกนะครับเนื่องจากมีกลุ่มที่ไปเขียนป้ายผ้านะฮะ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ ตำรวจนี่เยอะมากครับอย่างกับกองกำลังไม่รู้ไปทำอะไร ไปไล่จับ แล้วก็ส่งสน.ครับตอนนี้ก็กำลัง เรียกว่ามีเรื่องมีราวกันอยู่นะครับตำรวจเยอะมากครับ ผมคิดว่า เราหมดภาษีแบบไม่ใช่เรื่องไปเยอะมากกับตำรวจจริงๆนะครับ ไปติดตามใน #16 มกราคม 2500 #16 มกราคมครับติดตามครับ นี่ครับในรายการครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนี่ฮะ ก็ 18 นาทีที่แล้วเนี่ยนะครับนี่ตอนนี้ตำรวจอุ้มคนจากกิจกรรม จากอนุสาวรีย์ไปสน.พญาไทหรือสามเสนครับ ตำรวจกลัวป้ายผ้านะครับนี่ฮะ ตำรวจเยอะจริงๆครับโอ้โหแบบ นี่อะไรกันเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยนะ นี่แบบเป็นพรกมันเป็นพรก ตำรวจเนี่ยเยอะกว่าผู้ชุมนุมเอางี้ดีกว่าแล้วก็บอกว่าพรกฉุกเฉินพรกฉุกเฉิน นี่ครับนี่ข่าวช่อง8ครับขอบคุณช่อง8นะครับ เคยคลิปวินาที ชุลมุนตำรวจนำกำลังลงพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกับจะ เข้าจับกลุ่มการ์ดปลดแอกที่กำลังทำกิจกรรมเซฟเชิญเลย ยังไม่จบนะครับแฟนรายการครับนี่ถือว่าเป็น ม็อบแรกๆของวันนี้เลยนะครับ ชุดควบคุมฝูงชนตำรวจเข้ามา นี่ครับเนี่ยลากเลยไงครับ มี Twitter บอกครับลากเขาแบบนี้ได้เหรอความเป็นคนไม่มีเหรอ โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับแฟนรายการ
ลากขึ้นรถไปแล้วนะครับ
ผมคิดว่าตำรวจทำเกินไปนะ
ลากขึ้นรถไปแล้วครับคุณผู้ชม เอาดีนะครับมีการจับกุมลากไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
เกินไปมากครับเกินไปมากเกินไปมากจริงๆ
ลากขึ้นรถไปแล้วนะครับ
ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ลากขึ้นรถไปแล้วครับคุณผู้ชม
พรกฉุกเฉินนี่มันเป็นพรกอ้างนะ งงมากลงมาปุ๊บจับยึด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 อ้างโควิด อ้างโควิดเนี่ยฮะ ตำรวจเนี่ยมากกว่าผู้ชุมนุมนะ จริงๆตำรวจควรจะสลายการชุมนุมออกไปก่อนถ้ามันเป็นโควิดจริงนะ
ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้โหตาย
ไล่สื่อมวลชน
ตายตาย นี่ครับ16 นาทีที่แล้วตำรวจใช้กำลัง จับผู้ชุมนุมเขียนป้ายผ้าตอนนี้กำลังถูกนำตัวไปสน.พญาไทครับ ยังไม่จบนะครับแฟนรายการงานนี้ นี่ฮะ ตำรวจควบคุมฝูงชนกว่า100 คนจับกุม ผู้ชุมนุม3 คนนะครับที่ นัดรวมตัวแยกพญาไทหลังเตรียมป้ายผ้า112เพื่อเขียนวิจารณ์รัฐบาล เบื้องต้นทราบจะส่งตัวไปสน.พญาไทขณะที่ประชาชนลุมตำหนิ เกินกว่าเหตุจริงลุมด่านะครับ จริงๆใช้คำว่าลุมด่าเลยแล้วกัน ผมก็เห็นอยู่นะครับก็ดู นี่ฮะม็อบแฮชแท็กแรงขึ้นมาแล้วครับ ตำรวจตั้งแถว พื้นที่เกาะพญาไทอีกครั้งนี่ครับ ถ้ามีแผนจัดการม็อบ นี่ผมไม่อ่านไม่ได้นะครับมัน มาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นอันดับหนึ่งแน่ผมว่านะวันนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอนครับ กูเพิ่งเคยเห็นตำรวจทำสงครามกับป้ายผ้า respect คุณป้านี่เลย โอเคครับรายการประมาณนี้ก่อนครับให้เห็นนะครับ ประกาศด่วนขณะนี้มีการของปลดแอกตำรวจจะไปให้มวลชนออกพื้นที่แล้วไปพบกันที่สน.พญาไทเวลานี้ โอ้โหทำไปเพื่ออะไร แรงแล้วครับวันนี้ มารึงบอกให้ประชาชน ออกจากพื้นที่เขาไม่ออก จริง นี่ฮะที่จับป้ายผ้าเลย
เอาละครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยึดนะครับ
ถ้าสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจจริงต้องตัด เงินเดือนตัดภาษีกันหน่อยนะทำรุนแรงอย่างนี้ จับให้หมดจับให้หมดนี่ฮะ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ